How to นมนิ่มทำยังไง มาฟังทางนี้ การนวดหน้าอกหลังการเสริมหน้าอก เป็นการช่วยลดอาการเกิดผังผืดรัดเต้านม โดยเวลาที่เหมาะสมกับการนวดนะคะ สามารถนวดหน้าอกหลังจากที่เสริมหน้าอกไปแล้วหนึ่งเดือน ซึ่งเป็นช่วงที่รอยแผลเริ่มหายดีแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการนวดหน้าอกนะคะ โดยทุกท่าให้ทำค้างไว้ สิบ วินาที ทำทั้งสองข้าง ข้างละ สิบ ครั้งค่ะ หนึ่ง บีบเต้านมเข้าหากัน ท่านี้จะช่วยเพิ่มพื้นที่บริเวณด้านบนและด้านล่างของซิลิโคน สอง ใช้มือบีบบริเวณฐานหน้าอกแล้วดันขึ้น เพื่อขยายเนินอก สาม ใช้ฝ่ามือดันซิลิโคนลงด้านล่าง เพื่อเพิ่มพื้นที่ใต้ฐาน สี่ ดันหัวนมให้ชี้ขึ้น เพื่อเพิ่มพื้นที่ระหว่างหัวนมและรอยพับใต้ฐานเต้านม ห้า ดันเต้านมทั้งสองข้างให้ชิดกัน เพื่อให้เต้านมทั้งสองข้างชิด หก ใช้ฝ่ามือกดลงไปกลางเต้านมให้แบน เพื่อเพิ่มพื้นที่รอบๆซิลิโคน ให้นวดหน้าอกด้วยน้ำหนักที่พอเหมาะนะคะ ไม่นวดแรงจนเกินไป และควรทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอค่ะ และต้องนวดนมนานแค่ไหน ควรนวดอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วง สามถึงหก เดือนแรกหลังเสริมหน้าอกค่ะ หลังจากนั้นยังคงสามารถนวดต่อไปได้อีก สองถึงสาม ปีหลังเสริมหน้าอกค่ะ แนะนำให้นวดหน้าอกจนกลายเป็นนิสัยจะดีมากเลยนะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องหน้าอกนุ่มนิ่มแล้ว ยังช่วยเรื่องระบบไหลเวียนโลหิต ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นแก่ผิว ทำให้ผิวบริเวณหน้าอกเต่งตึง กระชับ ลดความหย่อนคล้อยอีกด้วยนะคะ